ก็วันนี้ไปพันทิปมานะครับ มาดูกันว่าวันนี้มีผลงานอะไรบ้างนะครับ ก็มีหลักๆก็มีพวกบ้านกลางนะครับ วันนี้ได้ซื้อพระสะใจจริงๆ อันนี้ก่อนเลยนะครับ อันนี้คุณแผนกุวัดบ้านกลางนะครับ พิมพ์เดี่ยวเทวดานะครับนี่เห็นไหม
ก็ นี้ไป
เดี่ยวหน้าเทวดา
ดูกันว่าวันนี้มีผลงานอะไรบ้างนะครับ
นะฮะ
ก็มีหลักๆก็มีพวกต้นกลาง
เดี่ยวหน้าเทวดานะครับ
วันนี้ได้ซื้อพระสะใจ
คู่ตัดเดี่ยวหน้ามงคลกลางนะครับ นี่ อันนี้มีกระเทาะบนหน่อย
แผนปลูกวัดกลาง
สนใจเอาไหนเดี๋ยวค่อยทักมานะครับเนี่ย
เดี่ยวเทวดานะครับ เดี่ยวหน้าเทวดา
อันนี้ หน้ามงคลกลางนะครับ นี่อีกองค์นะฮะหน้ามงคลกลางครับ พระดูง่ายๆเลยนะครับเนี่ย
ผู้ตัดเดี่ยวหน้ามงคลกลางนะครับ
อันนี้คู่ตัดเดี่ยวหน้ากลมนะครับเนี่ยมีตาด้วยครับ
สนใจเอาไหนเดี๋ยวค่อยทักมานะครับ
นี่มีตาด้วย มีตาด้วยนะครับเนี่ยดูง่ายๆ พระบ้านกลางถ้าหลังแบบนี้ดูง่ายๆเลยนะครับเนี่ยแบบนี้เนี่ย หลังเป็นคลื่นๆอย่างเงี้ย อันนี้คู่ตัดเดี่ยวพิมพ์อกคุดนะครับ เห็นไหมถ้าหลังเนี้ยดูง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ก็ เพิ่งเริ่มลองไลฟ์สดดูนะครับพอดีวันนี้ซื้อพระมาหลายชิ้นก็เลยเอามาลงหน่อยนะฮะ อันนี้ก็ คู่ตัดเดี่ยวหน้ากลมนะครับเนี่ยพระน่ารักน่ารักนะฮะเนี่ย อันนี้คู่ตัดเดี่ยวหน้ามงคลใหญ่นะครับ ยังไม่ได้แต่งเดี๋ยวแต่งนี้ออกหน่อย ปืดสวยเลยครับคู่ตัดเดี่ยวหน้ามงคลใหญ่นะครับ อันนี้หลวงพ่อโตกุบางกระทิงนะครับมีหน้ามีตาอันนี้พิมพ์สมาธินะครับ สังเกตตรงนี้ให้ดีนะฮะรอยดึงบล็อกนี่ฮะเนี่ย คางนะฮะเนี่ยมันจะมีรอยดึงบล็อกที่ แถวๆนี้แถวคางด้วยฮะเนี่ยสองข้าง หลังนี้ถือว่าดูง่ายนะครับ อันนี้พระโตบางกระทิงพิมพ์สมาธินะครับ ส่วนอันนี้ก็ พิมพ์มารวิชัยนะครับเนี่ย มีหน้ามีตานะครับทั้งคู่เลยครับ หลังแบบนี้ดูง่ายนะครับ อันนี้ก็หน้าแก่นะครับ ถ้ำเสือหน้าแก่นะครับ กุเก่านะครับเลี่ยมทองบางๆนี่ฮะพระดูง่ายๆนะครับ อันนี้ก็สมเด็จท่านคู่หลวงพ่อโหน่งนะครับ พิมพ์มาตรฐานสากลนะครับ รอยตัดรอยปาดนะฮะเนี่ย สวยแท้ดูง่ายสบายตานะครับ อันนี้ก็หลวงพ่อโหน่งครับ พิมพ์ซุ้มยอนะครับเนี่ยรอยตัดรอยปาดนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ สวัสดีครับคุณเอบางคุณบางปะทุนนะฮะเอบางปะทุนนี่ FC เลยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็สมเด็จกลางนะครับ หลวงพ่อโบ้ยนะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับเนี่ยดูง่ายๆสบายตานะครับเนี่ย นี่ผลงานวันนี้นะครับพวกนี้ อันนี้ก็หลวงพ่อโบ้ยทรงโคนะครับเนี่ยดูง่ายๆสบายตานะครับ ลึกๆคมชัดลึกนะครับ อันนี้ก็เท้าพญาชมพูนะครับ เนื้อดินนะครับ หลังยัน หลวงพ่อคำวัดนอนะครับ อันนี้เป็นเกจินะครับ หลวงพ่อคำวัดนอพุทธางกูล หลวงพ่อคำนี่ท่านเป็นอาจารย์ของ สุรพลนะฮะ สุรพลสมบัติเจริญนะฮะ พ่อคำนี่เป็น1ใน5เกจิสุพรรณนะครับ ถวมก่ำคำสอนพิงนะครับ5เกจิสุพรรณขึ้นชื่อ อันนี้ก็พระรอดแข้งขีดนะครับ พระรอดยอดศรัทธาหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ ซัมซุงดีแท็กพักนี้ไม่ค่อยทำคลิปเลย คุณซัมซุงครับที่ไม่ได้ทำเพราะว่าผมไม่รู้จะทำไงฮะ คือเรื่องของเรื่องคือไม่รู้จะทำไงฮะ เพราะว่า ช่วงมันเป็นโควิดนะครับ จะไปสัมภาษณ์เขาก็ กลัวไปติดโควิดที่เขา หรือไม่ก็เรากลัวเราเอาโควิดไปติดเขา ก็เลยรอให้มันซาซาก่อนนะครับ อันนี้ก็พระรอดฮะ แข้งขีดถูขีดหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ เดี๋ยวปีหน้าจะเริ่มทำฮะคลิปใจเย็นนิดหนึ่งฮะ
คือเรื่องของเรื่องคือไม่รู้จะทำไงอะฮะ
อันนี้ก็เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเปี้ยนนะฮะคอตรงนะฮะนี่246กว่านะครับ
ไปสัมภาษณ์เขา
เหรียญหลวงพ่อเปี้ยนนี่มี2บล็อกนะฮะรุ่นแรกมีคอตรงกับคอเอียงนะฮะพวกนี้เป็นเหรียญเงินนะครับ ขอบปั๊มข้างกระบอกนี่ฮะ มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ นี่ฮะ อันนี้เป็นการไลฟ์สดนะครับ มันจะไม่เหมือนกับการอัดเทป ถามได้นะครับตอบได้อันนี้ผมแนะนำพระไว้ก่อนนะครับ เจกยุกิมสบายดีหรือเปล่าครับ ผมไม่ได้ไปหาแกเลยนะครับวันนั้นโทรไปแกบอกแกยุ่งยุ่งอยู่ หลังจากออกรายการนั้นนะครับพวกไปเหมาพระแกหมดเลยฮะไอ้ที่ลงมาโชว์น่ะแกก็เลยไม่อยากเอาพระออกมาโชว์ฮะเจกยุกิม อันนี้
ถามได้นะครับ
เหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะครับ เนื้อนวะหลังยันบี้นะครับเนี่ยปี16เขาเรียกเหรียญชัยมงคลหรือเหรียญเหนือเมฆนะฮะนี่ตอกโค้ดตรงนี้นะฮะ
ไม่ไปหาแกเลยนะครับวันนั้นโทรไปแกบอกแกยุ่งยุ่ง
เนี่ย ตอกโค้ดนะฮะ
ออกรายการนั้นนะครับพวกไปเหมาพระแกหมดเลยฮะที่ลงมาโชว์
นี่ฮะแต่นี้โค้ดไม่ค่อยเห็นตอกตรงนี้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็กำลังมาแรงเลยครับ หลวงพ่อถิ่นนะครับพิธีจตุรพิธพรชัยวัดเขาใหญ่ปี18นะครับ9เกจิร่วมปลุกเสกนะครับ ถ้าข้างหน้าเนี่ยเป็นหลวงพ่อกวยเนี่ยไหลเงินนะครับนี่เป็นหลวงพ่อถิ่นก็เลยแค่หลักพันนะฮะ ชอบคลิปพี่ TOON สัมภาษณ์เจกยุกิมไปหาทำ EP 2พูดตรงๆเลยนะครับผมโทรไปแล้วนะแก ไม่ไอ้นั่นฮะ แกบอกแกยังยุ่งอยู่หรือแกกลัวติดโควิดก็ไม่แน่ใจนะฮะ ผมจะพยายามนะครับเดี๋ยววันไหนว่างๆจะ ไปบุกถึงบ้านแกเลยนะฮะ อันนี้เหรียญหลวงพ่อขอบนะพัดยศเนื้อเงินนะครับปี11เลี่ยมเงินนะพร้อมเลี่ยมเงิน ครับ อันนี้ก็เหรียญหลวงพ่อกำนะครับวัดประตูสารรุ่นแรกนะครับปี2500เหรียญหลวงพ่อกำเนี่ยมันมี2บล็อกฮะหูกวงนะฮะหูตรงเนี้ยกับหูตัน อันนี้บล็อกหูกวงฮะ
พยายามนะครับเดี๋ยว
หลวงพ่อกำนี่เป็น1ใน5เกจิสุพรรณบุรีนะครับอำเภอเมือง ท้วมก่ำคำสอนพิงนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็พ่อโบยนะฮะ ถอดพิมพ์ชินราชบางยี่หนนะครับ ตัวจริงดูง่ายๆนะครับ ถอดพิมพ์ชินราชบางยี่หนนะครับ และอันนี้ก็
โอกาสนี้เป็นหนึ่งในห้าเกจิ
ตอนนี้น่าจะอายุประมาณ80 เศษแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดผมติดต่อแกได้แล้วจะพยายามนะครับ อันนี้ลีลาพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อโบ้ยนะครับ ดูง่ายสบายตานะครับ นี่ลีลาพิมพ์ใหญ่นะครับที่เอาพระมาไลฟ์พอดีวันนี้ได้พระมาชุดหนึ่งฮะซื้อพระหมดไป เกือบ200,000นะฮะ ใครสนใจก็นี่ครับ เบอร์โทรนี่ครับแล้วก็นี่ ID Line นะครับ
อายุประมาณ
ทักมาได้ครับตอบทุกข้อความนะครับ ถ้าถามมาก็แคปรูปมาด้วยนะฮะที่โชว์เมื่อกี้นะครับส่วนองค์นี้ไม่ได้ขายนะฮะประธานเล็กองค์นี้มีคนถามซื้อเยอะฮะ พอดียกให้ลูกชายไปแล้วฮะต้องรอเขาขายเองครับ นี่นะฮะ ติดต่อนี้นะครับ นี่นะฮะอย่าลืมนะฮะ ก็จะพยายามนะครับ ครับผมสวัสดีครับแค่นี้ก่อนนะอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง TOON Channel นะครับ ผมจริงๆแล้วผมเตรียมคลิปไว้หลายอย่างเหมือนกันนะเรื่องหลวงพ่อมุ้ยก็เตรียมไว้แล้วนะครับติดต่อไปแล้วแต่ว่ายัง พระสุพรรณเนี่ยผมจะพยายามทำให้ครบเกือบทุกหลวงพ่อนะฮะ อันไหนเพราะว่าที่ถามว่าทำไมพระสุพรรณเพราะผมมีความรู้พระสุพรรณนะครับ พอสมควร ครับ มีสายเข้ามาอีกอ้าวโอเคครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ